เวลาวันหยุดเนี่ยคุณได้ทำอาหารอยู่ที่บ้านทานเองบ้างไหมคะ
มีบ้างครับ
แล้วคุณมีเมนูไหนไม่ใช้เตาไหมคะ
มีครับ
กระทะล่ะคะ
ไม่ใช้เหมือนกัน
ไม่ใช้อะไรเลยเหรอ
ไม่ใช้เลย
แล้วใช้อะไรอะคะ
ใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับผมเพราะว่าผมมีไข่ต้ม ซี พี ปอกเปลือกง่ายมากอันนี้ เป็นไงวิธีการทำอาหารก็ง่ายมากสุดๆนะครับผมข้าวอีกแล้วแล้วก็มีไส้กรอกครับแล้วก็มีซอสเราแค่ตักซอสนะครับผมโบ๊ะลงมานี่แล้วก็ใส่ไส้กรอกเลยเอามาวางไว้ข้างๆแล้วก็นี่เลยทีเด็ดของเราในวันนี้นะครับผมก็คือไข่ต้ม ซี พี สองฟองวางไว้อย่างนี้ก็พร้อมกินเลยน่ากินสุดๆแล้วแต่รสนิยมครับผมบางคนก็อาจจะว่าอร่อย
อร่อยไหมคะเนี่ย
อืม อร่อยมากอร่อยเพราะไข่ต้มเลยเนี่ย ข้าวผัดอเมริกันแบบดีต่อสุขภาพไข่ต้ม ซี พี นะครับพร้อมเบิ้ลเบิ้ลคู่กับอะไรก็อร่อย